ครับผม สำหรับด้านหลังผมนี้คือข้าว น่าน59เนาะเป็นกข6ต้นเตี้ยตัวใหม่ล่าสุดที่มีกลิ่นหอมเนาะ พยายามจะเอาให้ทุกท่านดูให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับของการ ถอนหญ้านะครับถอนกำจัดวัชพืชแล้วก็ทำการให้ปุ๋ย นะครับไปเรียบร้อยนะครับ ดูการตอบสนองของปุ๋ยนะฮะ ผมให้ปุ๋ยไปประมาณ4วันที่แล้วนะครับ ยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ข้าวจากที่แบบเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับตอนนี้ก็ กลายเป็นสีไม่ใช่สีเหลืองอ่อนสีเขียวอ่อนนะครับก็ตอนนี้ก็กลายเป็นสีที่เขียวที่เข้มขึ้นมานะครับก็เรียกได้ว่ามีการตอบสนองต่อปุ๋ยค่อนข้างดีนะครับสำหรับน่าน59ตัวนี้เนาะ ปุ๋ยที่ผมให้ก็ คือปุ๋ยทิพย์นะครับ สูตร30 11 5เนาะ กระสอบสีน้ำตาลนะครับ แปลงนี้ผมหว่านไปประมาณ เกือบ30กิโลนะฮะพื้นที่เกือบ3ไร่ นะครับพ่อกับแม่ก็กำลังทำการซ่อมอยู่ นะครับถอนตัวเก่า ที่แตกกออยู่ออกมาซ่อมนะครับ ในส่วนที่มันโบไป นะครับเราไปชม สภาพแปลงโดยรวมครับแปลงนี้ นี่ฮะ กองที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหน้านี่คือกอง หญ้านะครับกองหญ้ากองวัชพืชนะครับก็เอาขึ้นมาแล้วก็ โปะไว้โคนต้น น้อยหนา นะครับทำเป็นปุ๋ยซะ นะครับ ด้านซ้ายนี่คือน่าน59ทั้งแถบเลยนะฮะ ปลูกด้วยรถดำไปแต่ว่ามีปัญหาเรื่องวัชพืชเยอะพอสมควรนะครับ เกิดเลยจ้างแรงงานมาถอนนะครับ ถอนก็ ใช้เวลาไปประมาณเกือบ3วันนะครับ3วัน นะครับแปลงนี้ นะครับ ถอนเสร็จปุ๊บผมก็หว่านปุ๋ยตำเข้าไปเลยนะฮะ30โลต่อ3ไร่ นะครับ ตำปุ๋ยเข้าไปนะฮะ ก็เขียวปึ๊ดขึ้นมาอย่างที่ทุกท่านเห็นนะ ก่อนหน้านี้คือจะเขียวค่อนข้างอ่อนหน่อย นะครับ ไปดูสภาพแปลงโดยรวมเนาะ ครับ พ่อกับแม่ก็กำลังซ่อมอยู่นะฮะ ทำการปักดำซ่อมเสริม ส่วนที่ ขาดหายไปนะครับ ก็แตกกอดีครับถือว่าแตกกอดีมากนะครับสำหรับน่าน59เป็นข้าวกข6ต้นเตี้ยเป็นข้าวเหนียวนะฮะ เป็นข้าวเหนียวไวแสงครับปลูกได้ปีละครั้งนะครับ เก็บเกี่ยวก็ประมาณพฤศจิกายนนะฮะ ปลูกตอนไหนก็เกี่ยวพฤศจิกาครับ โดยประมาณ นี่ครับโซนนี้จะเป็นโซนที่ค่อนข้าง เขียวอ่อนนะครับแต่ตอนนี้ได้ปุ๋ยไปก็เริ่มเข้มขึ้นมานะครับ ด้านขวานี่ก็คือน่าน59อีก1ไร่นะครับ1แปลงยาว นะครับถอนหญ้าก็ยังเหลืออีกครึ่งแปลงนะฮะ แปลงถัดไปนั่นก็กำลังถอนหญ้าอยู่ครับวันนี้ก็ล่าสุดสดๆร้อนๆนะ ครับให้ทุกท่านเห็นความแตกต่างเนาะ นะครับ การตอบสนองต่อปุ๋ยดีมากครับ เขียวปืดเลยฮะ ให้ปุ๋ยไปประมาณ 3-4 วันนะครับ4 วัน หลังจากให้ปุ๋ยไปแล้วมันก็จะมีขี้ตะหลินเกิดขึ้นนะครับ ในน้ำนะครับในน้ำมันก็จะมี เป็นขี้ตะหลินเนาะ มันเป็นปฏิกิริยาของ นะครับปุ๋ยนะครับที่ทำกับ นะครับน้ำแล้วก็จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินเนาะ เกิดเป็นตะกอนตะกันสีน้ำตาลนะครับเกิดเป็นฟอง นะครับ ขี้ตะหลิน นะครับอันนี้ก็เป็นปุ๋ยครับเป็นปุ๋ย ต้นหญ้าต้นข้าวเราก็จะค่อยๆดูดซึมธาตุอาหารเข้าไปนะครับ ก็เหลือพ่นธาตุรองนะครับเหลือพ่นธาตุรองธาตุเสริม แล้วก็ ให้ปุ๋ยรับรวง ประมาณกันยาครับ อีกเดือนหนึ่ง ก็จะให้ปุ๋ยรับรวงนะครับ ก็ติดตามชมครับว่า ช่วงเก็บเกี่ยวจะเป็นยังไง ครับสำหรับคลิปนี้ก็เรื่องของการให้ปุ๋ยเนาะนะครับก็ จบไปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าถูกใจนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดระฆังนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ ฝนก็กำลังมานะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ